สวัสดีท่านผู้ปกครองทุกท่านและสวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้วันพุธที่ 29 กันยายน พศ 2564 เราพบกันในวิชาคณิตศาสตร์ เรื่องการอ่านและการเขียนเศษส่วนนะคะ นักเรียนมาดู ถ้าเรามีรูปสี่เหลี่ยมอยู่หนึ่งรูปคือรูปนี้นะคะ เราแบ่งรูปสี่เหลี่ยมนี้ออกเป็นสองส่วนเท่าเท่ากัน ต้องเท่าเท่ากันนะคะ เราระบายสีหนึ่งส่วนก็คือระบายสีส่วนนี้ ส่วนที่ระบายสีเนี่ยนะคะจะเป็น1ใน2ของรูป เราจะเขียนเป็นเศษส่วนแสดงส่วนที่ระบายสีเป็นเศษ1ส่วน2นะคะ นักเรียนดูเศษ1ส่วน2ตัวเศษอยู่ข้างบน ตัวส่วนอยู่ข้างล่าง ถ้าเป็นลักษณะนี้เราอ่านว่าเศษ1ส่วน2 1เราเรียกว่าตัวเศษ2เราเรียกว่าตัวส่วนนะคะ หรือเรามีวงกลมอยู่หนึ่งรูป เราแบ่งวงกลมนี้ออกเป็น3ส่วนเห็นไหมคะ แต่ละส่วนต้องเท่ากัน เราระบายสีไป2ส่วน ระบายเป็นสีฟ้า ส่วนที่ระบายสีเนี่ยจะเป็น2ใน3ของรูป เราจะเขียนเป็นเศษส่วน แสดงส่วนที่ระบายสีได้ว่าเศษ2ส่วน3เศษ2ส่วน3เนี่ยเวลาอ่านเราอ่านว่าเศษ2ส่วน3เศษก็คือ2ก็คือตัวที่อยู่ข้างบนนะคะ2เราเรียกว่าเป็นตัวเศษ3เป็นตัวส่วนนะคะ หรือข้อต่อไป เรามีรูปสี่เหลี่ยมอยู่หนึ่งรูป เราแบ่งสี่เหลี่ยมเนี้ยออกเป็น5ส่วนเท่าๆกัน ระบายสี3ส่วนเห็นไหมคะ เป็นสีเขียว3ส่วน ส่วนที่ระบายสีเนี่ยก็คือ3ใน5ของรูป เราจะเขียนเป็นเศษส่วนแสดงส่วนที่ระบายสีได้ว่าเศษ3ส่วน5เห็นไหมคะ เราจะอ่านว่าเศษ3ส่วน5ตัวบนเราเรียกว่าตัวเศษ ตัวล่างเราเรียกว่าตัวส่วน เรามาดูตัวอย่างนะคะ สมมุติข้อ1เรามีรูปมาให้1รูป รูปสี่เหลี่ยมเห็นไหมคะ แบ่งรูปนี้ออกเป็น2ส่วนเท่าๆกัน เศษส่วนแต่ละส่วนจะต้องเท่ากันนะคะ เราถึงเรียกว่าเป็นเศษส่วน ส่วนที่ระบายสีก็คือเป็นสีเขียวเนี่ยนะคะ เราจะเขียนแทนได้ว่าเศษ1ส่วน2ตัวเศษก็คือ1ตัวส่วนก็คือ2เราอ่านว่าเศษ1ส่วน2ต่อไปข้อ2นะคะ เรามีสี่เหลี่ยม1รูป เราแบ่งสี่เหลี่ยมเนี้ยออกเป็น4ส่วน เราระบายสีเป็น3ส่วน เราเขียนแทนได้ว่าเศษ3ส่วน4ก็คือระบายสี3ส่วนมีทั้งหมด4ส่วน เราก็เขียนว่าเศษ3ส่วน4เศษคือ3ส่วนคือ4เราอ่านว่าเศษ3ส่วน4นะคะ ตัวอย่างข้อที่ 3 เรามีรูปอยู่ เราแบ่งรูปเนี่ยออกเป็น 6 ส่วนเท่าๆกัน การที่จะอ่านเป็นเศษส่วนหรือจะเขียนเป็นเศษส่วนได้นะคะ แต่ละส่วนต้องแบ่งเท่าๆกัน เราระบายสี2ส่วน เราก็เขียนแทนว่าเศษ2ส่วน6 ตัวเศษก็คือ2 ตัวส่วนก็คือ6 เราอ่านว่าเศษ2ส่วน6นะคะ เช่นเดียวกันในข้อ 4 เราแบ่งรูปสี่เหลี่ยมนี้ออกเป็น6รูปเท่าๆกัน เราระบายสี5ส่วนเห็นไหมคะ เราเขียนแทนว่าเศษ5ส่วน6 เศษ5ส่วน6นี้คือส่วนที่ระบายสีก็คือระบายสี5ส่วนมีทั้งหมด6ส่วนนั่นเอง ตัวเศษคือ5 ตัวส่วนคือ6 เราอ่านว่าเศษ5ส่วน6 หรือข้อต่อไป วงกลม เราแบ่งวงกลมนี้ออกเป็น8ส่วน เราระบายสี4ส่วน เราจะเขียนแทนได้ว่าเศษ4ส่วน8ก็คือระบายสี4ส่วนมีทั้งหมด8ส่วน เราอ่านว่าเศษ4ส่วน8หรือเราแบ่งสี่เหลี่ยมนี้ออกเป็นข้อ6นะคะ เป็น10ส่วน เราระบายสีไป5ส่วน เราเขียนแทนส่วนที่ระบายสีได้ว่าเศษ5ส่วน10หรืออ่านว่าเศษ5ส่วน10เศษก็คือตัวที่อยู่ข้างบนเห็นไหมคะ ส่วนคือตัวที่อยู่ข้างล่าง เดี๋ยวถ้านักเรียนยังไม่เข้าใจ เดี๋ยวคุณครูมีคลิปให้นักเรียนฟังอีกรอบนะคะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวนักเรียนฟังคลิปแล้วดูคุณครูอธิบายแล้วนักเรียนทำแบบฝึกหัดในหนังสือเรียนคณิตศาสตร์ หน้า 138 ถึง 141 นะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ